หยุดสักแป๊บหนึ่งกดไลค์ได้ไหม วันนี้ผมได้ไปเจอโรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่ง ซึ่งค่าเทอมโคตรแพง และผมนั้นก็ได้เข้าเรียนแบบไม่จ่ายค่าเทอม ผมบิดค่าเทอมหล่อนี้คือบอกเลยโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เรียนสนุกมากๆเลยนี่เราจะไปดูกันเลยว่าความวุ่นวายของการเรียนของเราเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลย อะไรเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์ ค่าเทอม500,000 oh my god หนุ่มขยี้ใบปัดเป๋ผมทองอย่างเราจะมาสมัครเรียน ผมมาสมัครเรียนครับ ยินดีนอนหลับ <laughs> มาสมัครเรียน รับเราไหม เรามาสมัครเรียนรับไหมเนี่ย รับไหมรับไหมหวัดดีค่ะ มาสมัครเรียนรับเขาบอกคนนี้แกย่อตัวเป็นเด็กเลยเหรอเนี่ยเราป.2 มาเรียนตอนเล้านักอะไรมาเรียนตอนเล้านะคะ เอาอ๋อน่าจะมาเรียนตอนเช้าผมดีด ชอบเรียนตอนกลางคืนเอาเรียนตอนกลางคืนก็โดนเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย ค่าเทอม5 ล้าน เอาในป้ายแกบอก500,000แกบิดเหรอเนี่ย เรามี5 บาท เอ้าครูปิดไฟหนี เดี๋ยวจ่ายทีหลังได้ไหมเอ้า คุณครูปิดหนีเรา <laughs> ไม่เรียนแล้วจะมาเตะบอลกันในสนามบอล24 ชั่วโมงด้วยนี่เตะบอลเตะบอล เตะไงวะ <laughs> ทำไมเราคลิกมันไม่เตะ เตะ เตะไปเลย มาเลย เตะ เตะยันคนนะตอนนี้ เตะ มาแล้วเตะไปเลย เตะไปเลยจะเข้าโกไหมเนี่ยมั่วไปหมดแล้วเตะออกไปนอกสนามนู่น เตะโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าแล้วลูกบอลมันก็เต็มสนามมั่วไปหมดเลยท่านผู้ชมตอนนี้นี่จังหวะนี้เข้าไหม เข้าไปแล้วเรียบร้อย เตะเล่นอย่างนี้ก็ได้ ไล่เตะคนนะผู้ชม มาเรียนครับ ดีค่ะ เขาบอกโรงเรียนเปิดตั้งแต่ตี 4เลยนะท่านผู้ชมเอาให้ลูกบอลใครเนี่ยเตะลูกบอลไม่ครู มาตอน6 โมงเช้าเราดี เราพร้อมเรียนแล้วเอาไป5 บาทก่อนได้ไหม ไปค่ะไปไหนวะ จ่ายค่าเทอม5 บาทเดี๋ยวที่เหลือเอามาจ่ายใหม่ไม่พอ นานาครูคนสวยค่ะเขาบอกจ่าย5 บาทก่อน เห็นไหมครูหน้าสวยจริงๆจ่ายไปก่อนหน้าตาเราไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอกลับไปมา6 โมงเช้า นี่เช้าแล้ว นี่ไงก็6 โมงแล้วนาฬิกาใน Brookhaven เนี่ยจ่ายเงินเนี่ยเอาไหมเนี่ยจ่ายค่าเทอมแกเนี่ยเอาไปดีค่าเทอมเอาไปละ5 บาท เลขประมาณ400,000 4 ล้านกว่าหนังเขาบอกเรียนมานักเรียนประมาณ2 คนนะตอนนี้ตามกับเราวิชาแรกวิชาอะไรคุณครูน่าสวย รอเพื่อนก่อนนะครับครับครูชื่อนี้นะเขาบอกผมชื่อโทนี่จังไปนั่งเขาบอกคือนั่งก็ได้ครูอะผมอุตส่าห์อารมณ์ดีอยากแดนซะหน่อยมาคุณครูสอนแต่7 โมงแล้วเนี่ยครูทำอะไรต่อครูฮัลโหลคุณครูถ้าใครดื้อนับถึง3เมื่อไหร่ไล่ออกทันที ครับครับผมจะไม่ดื้อผมจะเป็นเด็กดี <laughs> นี่มันอะไรกันจะเป็นเด็กดีครับครูแล้วตั้งชื่ออะไรครูเป็นเขียวๆบนหัวนะผมตาลายเลยครูวิชาแรกพละเย่เย่พละหล่อเนี่ยเก อะไรวะใครพิมพ์แบบใครเก เราชายชาตรีอ้าวไม่สนชายชาตรีอะไรละเขาบอกให้ตามมานะโอ้โหไปเรียนพละเอ้านึกว่าจะพามาเตะบอลอยู่นี่เราเด็กหลังห้องเราชอบนั่งหลังรถอยู่แล้วแต่เมื่อกี้ฉันอยู่ในโรงเรียนฉันไม่ได้นั่งหลังห้องนะฉันนั่งหน้าห้องเลยเราพร้อมขึ้นรถบัสโรงเรียนที่จะไปเรียนนะท่านผู้ชมกับคุณครูของเราโอ้โหคุณครูขับรถเองเลยนะเนี่ยดูดิไปไหนไม่รู้ตอนนี้ครูจะบอกไปเรียนพละนะ ซึ่งสนามบอลอยู่ตรงข้ามโรงเรียนท่านผู้ชมเขาไม่พาไปสนามบอลเว้ยเขาจะพาไปเรียนพละที่ไหนวะมากลางเมืองเลยเหรอครูหนุ่มขยี้ใบอย่างเราก็เรียนแบบเขาเหมือนกันนะโอ้โหชนห้างแล้วครูไปไหนครู มาห้างเฮเว่นพลาซ่าทำอะไรครูทำอะไรต่อครูเข้าแถวเขาบอกแถวไหนแถวนี้เข้าเลยครูแล้วใครเป็นหัวหน้าห้อง นายไง นายเป็นหัวหน้าห้องนายอยู่ข้างหน้าค่อยเหลือครูบอกค่อยเลือกหัวหน้าห้องนะท่านผู้ชม ยังครูบอกอะแล้วไปไหนต่อไปเล่นกีฬา โอ้ไม่มาฟิตเนสหรอเนี่ยเล่นได้เลยไหมครู เขาบอกแถวตั้งแถวอีกแล้วเหรอตั้งแถวผมตั้งแถวแล้วครูตั้งละตั้งละครับผมตั้งแถวละครับพอใจครูหรือยังครับรอรอแล้ว ครับครับรอรอเราเป็นไงอะครูค่าเทอมแพงต้องเรียนให้สนุก แล้วก็ครูก็หาย <laughs> ครูก็มาออกกำลังกายเองเอาครูไม่ออกแล้วเหรอโอเคต้องเอาให้คุ้มนะท่านผู้ชมโรงเรียนเราค่าเทอมแพงเป็นไงคุณครูผมขั้นเทพไหมครู ทุกคนเก่งนะครูบอก เป็นไงครูผมโหดไหมครูผมเท่ไหมครู ผมเท่ไหมแล้วครูก็ไม่สนใจ <laughs> และนี้นักเรียนคนนี้วิ่งลู่วิ่งนะท่านผู้ชมนะ เก่งเก่งเป็นไงตีลังกาไปด้วยยกดัมเบลไปด้วยเวรกรรมต่อไปผมจะตีลังกาไปด้วยยก300กิโลกรัมไปด้วย <laughs> น่าจะ300ปอนด์หรือเปล่านี่เป็นไงผมเก่งไหมครูผมขั้นเท่ไหมเนี่ยผมจะตีลังกาวิ่งอีกเนี่ยนี่ผมตีลังกาวิ่งบรรลุวิ่งอีกนะท่านผู้ชมดูดิเห็นไหมโอ้ขั้นเทพแถวแถวครูบอก จะเข้าแถวอย่างเดียวนะฉันเข้าฉันต่อน้องเค้กขี้เหงาแล้วกันเค้กขี้เหงาหรอเนี่ยส่วนเราโทนี่จังขยี้ใบ ห้ามแซงกันนะ ครับต่อไปเรียนวิทยาศาสตร์ครูบอกแบบเรียนอะไรวิทยาศาสตร์คุณครูวิทยาศาสตร์ดูหนังเหรอเข้าแถวอีกแล้วเข้าแต่แถวนะ โรงเรียนค่าเทอมโคตรแพงแต่เราก็ต้อง เรียนตั้งใจเรียนนะมีใครจะซื้อขนมไปกินบ้างครูเลี้ยงหน่อยจี้ซื้อมาแล้วมาต่อแถวได้ครูบอกครูจะเลี้ยงขนมด้วยโอ้ไม่กอดไม่เป็นไรค่ะให้ครูเลี้ยงเถอะขนมนิดหน่อยค่าเทอม500,000นะ500,000หรือ5 ล้านไม่รู้ว่าไม่เป็นไรครูบอกมาเย่ครูจะเลี้ยงขนมจัดไปจัดไปคุณครู มาไหนครูจะเลี้ยงขนมไม่เห็นขนมเลยครูไม่ให้ขนมผมอ่ะหรือครูอาจจะซื้อแล้วเราหยิบกินได้เลยไหมเนี่ยเห็นไหมเราหยิบกินได้ ครูเลี้ยงและเข้าแถวนักเรียนอีกคนหายไปไหนมาเพื่อนหายอีกคนเอ้า แล้วพวกแกก็เข้าโรงหนังโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลยเหรอโอ้โหท่านั่งดูหนังฉัน ท่านั่งใจเกเร <laughs> มันเปลี่ยนท่านั่งได้ไหมเนี่ย หรือบอร์ดนี้มันนั่งท่านี้เลยวะบอร์ดละอันนี้นั่งตีลังกาเวนกำหนุกไหมเรียนวิชาแรก หนุกมากๆเลยแล้วมันไม่มีบอร์ดไหนนั่งธรรมดาบ้างอันนี้ยังนั่งปกตินะดูหนังนะรายการอะไรไม่รู้ภาพเบลอจังครู <laughs> นั่งข้างๆทำไมฉันได้แต่ท่านั่งอะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างมันท่านั่งไม่เหมือนกันนะเอาแล้วครูไปไหนอะเฮ้ยแกเพื่อนเขาออกจากโรงหนังกันหมดแล้วออกมา ตั้งแถวอย่างเดียวครูเนี่ยตั้งแถวครับครูแล้วไงต่อครับครู วิชาว่ายน้ำ จัดไป ค่าเทอม500,000ต้องเรียนให้คุ้มนะ5 ล้าน5 ล้าน5 ล้านหรือ500,000มาจัดไปครับครู เรามันเด็กหลังห้อง มันนั่งข้างหลังนี่ได้วะนี่ไงนั่งได้ นี่เรานั่งนี้เขาเท่เห็นไหมแต่ชีวิตจริงจะไปหาทำนะไม่ปลอดภัยนะพวกแกป่าเราโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนนะคุณครูคนเดียวโรงเรียนเรานักเรียนรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งจะหายหรือเปล่าผู้ชายจำไม่ได้ว่ายตรงนี้เลยละครูถ้ามีใครกำลังอยู่ในสระน้ำแบบมาเรามาเรียน ไปไหนให้ต่อครูผมนึกว่าจะมาว่ายน้ำอยู่ที่สระน้ำก็ไม่ใช่ที่โรงเรียนก็ไม่ใช่สรุปจะมาว่ายอยู่ที่ทะเลเหรอเนี่ยครูใจเย็นขับรถอะไรโอ้ไม่ว่ายน้ำผมชอบมากๆเลยตั้งแถวตั้งแถวครูบอกตั้งแถวถ้าใครดื้อครูจะไล่ออกครูบอกวิชาว่ายน้ำมาวิชาว่ายน้ำของเราผมชื่อมาวินผมจะไม่ได้ตั้งชื่อบนหัวเหมือนคนอื่นเลยวะไม่เป็นไรช่างมันไปเลยครูบอกเอาไปเลยครูไม่เรียนพื้นฐานอะไรก่อนนะว่ายอย่างเดียวเลยครูเผื่อนักเรียนจมน้ำทำไง ว่ายไปไหนครู น้ำเข้าจมูกอะครูว่ายไปครู ครูบังคับนักเรียนเหรอเนี่ยผมไม่ไหวผมจะดำดำดิงดำดิงดำดิงอะไรอยากมีผัวหรืออยากมีเมียอะไรวะโอ้ย ครูบอกจะได้เก่งครูบอก <laughs> ว่ายน้ำนะจะได้เก่งแล้วเรียนหลายวิชามากๆเลยวันนี้ผมเป็นหวัดน้ำเข้าจมูกครูมียาไหมครูไม่สนใจจะกลับโรงเรียนอย่างเดียว น้ำเข้าจมูกผมมาท่านผู้ชมโอ้ไม่อ๋ออ๋ออืดกาดอืดกาดเลยน้ำเข้าจมูกผมครูก็ไม่สนใจนะค่าเทอมแพงพาราสักเม็ดไม่มีเลยครู ยาพาราสักเม็ดไหมครูมาเราที่อะไรเนี่ยร้านเกมอะไรในด้านหน้าเราเนี่ยนี่ท่านผู้ชมดูดิมีร้านเกมอะไรเนี่ยดูดิ อู้ตกแต่งสวยงามมาเรากลับโรงเรียนแล้วโอ้โหครูชนป้ายค่าเทอม500,000แล้วนะครูเอ้าแล้วครูไปไหนอีกเนี่ย ครูไม่รอผมเลยอะอ๋อครูมาจอดรถโรงเรียนนะผู้ชมน่าจะส่งนักเรียนลงก่อนยังจะให้นักเรียนเดินอีกนะแถวเขาบอกเขานับหนึ่งแล้วนี่เขานับหนึ่งแล้วครูใครบอกถ้านับถึง3ครูจะไล่ออกนะสนุกไหม สนุกสนุกสรุปผมเป็นหวัดก็ไม่น่าได้กินยานะน่าจะหายเองนะกลับบ้านได้บายไปแล้วถึงเวลากลับบ้านเราก็โลเพสมจริงจัด <laughs> จ่ายค่าเทอมไป5 บาท มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับการเรียนของเรา โอเคไปแล้วก็ผมไปบายจะด้วยโอเค ไปเร็ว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 